เนี่ย <laughs>
เออแหละ จะเดินสวนซะหน่อยเฮีย
ลดเสียงแป๊บ อืม เอาล่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมอ่า Night on Live Live Night Night on with อะไรอะไรสักอย่าง อ่าฮะ โอเค เนื้อเรื่องเราต้องมีอยู่ว่าเราคือผู้ชายคนหนึ่งที่โดนขับไล่จากหมู่บ้าน และเหมือนตัวเกมผู้พัฒนาเขาบอกว่า เวลามันมีจำกัด เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะรีบสำรวจนะฮะ เออ ข้างบน ข้างบนไปยังไง อ๋อ โอเค อืม โอเค เออ โอเค เหมือน จดหมายมันจะบอกว่า เอ่อ อะไรสักอย่าง เอ๊ะ แต่เมื่อ เมื่อกี้เห็นป้ายแฮะ อืม คือใน trailer ใน trailer เขา เขา เอ่อ บอกมาหมด บอกเกือบหมดว่ามีอะไรมั่ง บ้านหลังนี้ โอเค อันนี้ตรงนี้ค้นได้ โอเค อ่าฮะ อืม อืม ไอ้ขวานนี่ ไม่รู้สิ ทิ้งไว้ก่อน แต่ดูเหมือนว่าเราต้อง วันนี้มานะ โอเค เวลามันมีจำกัดนะฮะ คือเห็นอย่างเงี้ยแบบ อืม สบายสบาย มันคงเป็นเกมแบบ อะไรสักอย่างหนึ่งอะ แต่คุณรู้หารู้ไหมว่า ตลอดที่เราเดินอยู่เนี่ย เวลามันเดินอยู่นะ เวลามันเดินพร้อมเราอยู่ เพราะฉะนั้น เราต้องรีบรีบรีบเลย เนี่ย ฟ้ามันเริ่มมืดปะน่ะ โอเค รีบด่วน โอเค นี่อะไรอ่ะ อ๋อ ยันเหรอ อ๋อ ยัน เอ้า กูโยนไปแล้ว ชิบหายละ ชิบหายแล้ว มันเป็นยันนะท่านผู้ชม จบแล้ว มันเป็นยันกันนั่นแน่เลย ยันกันผีอะ เออ ส่วนกางเกงในนี่น่าจะจำเป็น คอนนี่ว่าทำอะไรอะ โอเค โยนไว้ก่อน เอ่อ แล้วก็ไอ้ระฆังตรงนี้ฮะท่านผู้ชมมันไอ้ระฆังตรงเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย มันเอาไว้สกัดผีซึ่ง ตัวละครน่าจะเป็นลูเมียนะเห็นใน trailer อะ spoil คนดูอีก <laughs> เออมันมันมีแค่ตัวเดียวอ่ะทำไงได้อ่ะ มันก็โยน นี่ แล้วก็ตรงนี้เอเกมนี้เป็นแฟนเกมด้วยนะซึ่ง ผมขอชมเลยว่าแม่งทำดีมาก ยังไม่ถึงไหนถึงไหนดูก็ชมเขาซะละ เออ ผมเผลอทำมันนั่น ไอ้แตกอี อืมหมดละ อืม นี่อะไรอะ อะไรไม่รู้ แต่เริ่มมืดแล้วเห็นไหมท่านผู้ชม มันเริ่มมืดแล้ว มันเริ่มมืดแล้วเนี่ย เราก็จะออกไปข้างนอกไม่ได้นะฮะต้องรอตอนเช้าแต่ตอนเช้ามัน อืม กดไปทัน เอ้ยมันต้องรอกระโดดก่อนโอเคคือเห็นใน trailer มันบอกว่าต้องรอให้มันกระโดดอย่างเงี้ย เออ หยิบ item โอเค กดตัว I เพื่อหยิบ item กดตัว A เพื่อใช้กดตัว T เพื่อปา เชด เนี่ย มันเป็นยันเพราะฉะนั้น เก็บไว้ของดีแล้วก็อย่าไปอยู่ใกล้มันด้วยเหมือนเหมือนมันจะระเบิดด้วย นี่เราทำอะไร อันนี้ไว้นอนนะอืม โอเค ส่วนขวานนี่อยู่ในบ้านเถอะ เคาะหนึ่งที โชว์บารมีไปหนึ่งที <laughs> เออ ซึ่งเราต้องทำไอ้นั่นอะไอ อะไรสักอย่างอะ คบเพลิง ซึ่งผมไม่รู้ว่าคบเพลิงมันทำยังไง อืม กางเกงในไว้ทำอะไร ใช้ที่ไหนไม่ได้เลยนะ โยนลงน้ำเหรอ น่าจะ น่าจะไม่ ลองผิดลองถูก เอ่อ เหมือนวีทูเบอร์เขาจะเล่นอยู่ เพราะฉะนั้นใครอยากเสพเนื้อเรื่องก็ไปดูเขาได้นะฮะ แต่เนื้อเรื่องมันก็ง่ายๆอ่ะ เราโดนขับไล่มาจาก เอ่อ จากหมู่บ้านหลังหนึ่ง แล้วก็ เอ้ย จากหมู่บ้าน จากหมู่บ้านแล้วก็ เอ่อ ไม่รู้เราทำผิดอะไรนะ แต่ว่าโดนขับไล่จากหมู่บ้านมา หมู่บ้านญี่ปุ่นแบบยุค ยุคนั้นเลย <laughs> ยุคแบบยุคเก่าๆอ่ะ เออ ทำอะไรไม่ได้ เอาจริงดิ ไอ้นี่เอาไว้ทำอะไรอ่ะ อยากรู้จังเลย คือเรามีเวลาก็ เอาเถอะ อืม เออจะว่าไปผมเอาค้อนมายัง ค้อน เอามาแล้วเนาะ โอเค อืม ทีนี้ ไม่เอาไว้ทำอะไร โอเค ผมรู้ละ อืม ของทุกอย่างอ่ะ เดี๋ยวผมจะโยนไว้หน้าบ้านก่อน มันจะได้เร็วๆ โยน คุณน่าจะเห็นแล้วว่ามันจะเริ่มมืดเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นรีบทำอะไรก็รีบทำ อืม จด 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 มีอะไรไหม ไม่มี โอเค ปึ๊บ อืม เหมือนจะบ่ายแล้วฮะ หมายถึงในเกมไหม น่าจะบ่ายแล้ว ไอ้นั่นมันตะเกียงหรืออะไร โอเค บ้านหลังสุดท้ายละ บ้านหลังนี้ อืม อันนี้ไว้ตักน้ำป่ะ แล้วน้ำเอาไว้ทำอะไร เออ มีไอ้นั่นด้วย ซึ่งผมรู้วิธีใช้มันด้วยนะ อันนี้เอาไว้ซ่อน คือ วิธี คือแบบมันก็ไม่อยากเอาไปอะ คือมัน คือ คือใช้แล้วแบบนิ้วมันขาดอะ มือมันขาดอะ นี่ เอา เอาเข้ามาในบ้าน อืม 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 เอาเข้ามาในบ้าน อืม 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 เอ้า เออ โอ้โห สับทีเดียวสองอันเลย นี่อะไรอ่ะ กางเกงใน เกงในอย่างนั้นเหรอ ขวาน อืม หรือขวานมันจะทำร้ายลูกเมียได้วะ เออ เนี่ย <laughs> วิ่ง ซ่อน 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 ซ่อนตรงไหน ซ่อน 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 โอเค มันเดินไปทางนั้น ฉะนั้นเราจะเดินสวนกับมัน แล้วเราจะเข้าบ้านเลย ผมรู้แล้วว่ามันเข้ามาในบ้านได้เพราะฉะนั้น ขวานมาทำร้ายได้ ผมอยู่บ้านผมจะปลอดภัยไหม ไม่ปลอดภัยแล้วมั้ง อืม มันต้อง น่าจะขึ้นมายังไงอะ อยู่ข้างบนปลอดภัยนะ
อ่ะนั่นนั่นอ่ะเอาละ ขึ้น นางอยู่นี่ เฮ้ยนี่โอเคตกไม่เป็นไร หยิบ วิ่ง วิ่งเข้ามาในบ้าน คือนางจะโดดปุ๊บคือเราตีเลยผมจะกักจังหวะได้ละ ตัวปุ๊บตี โดดปุ๊บตี <laughs> อืมแต่มันต้องกะเอาไว้ดีเราเสียเลือดไปหนึ่งขีดโอเค เอ่อ ได้เช้ายังขอออกไปดูนิดนึง เหมือนนางจะไปทางนั้นนะ น่า เหมือน ฮาคุเลเหมือนศาลเจ้าฮาคุเลเขาจะโอ้ย โยน เออ นี่ อ้า เออเออ จะเดินสวนซะหน่อยเฮีย น่ะน่ะน่ะถ้าเดินแปลกแปลกแปลกอย่างนี้คือวิ่งเลย วิ่งเลย โยน ใช้ ยกแล้วก็วิ่ง เข้ามาแน่เข้ามาแน่ ซ่อน Easy ผู้ชาเกมนี่คืออะไรครับ บั๊กนะฮะเออบั๊กนะครับแก้ตรงนี้ด้วยแต่ทำดีอยู่ กูเก่งแล้วเว้ยกูเก่ง กูเอาตัวรอดได้ กูมีหนังสือเคลื่อนที่ เราจะไม่พูดถึงเขาฮะ <laughs> แต่นางอาจจะมานะ นี่ตัดไม่ได้ หรือเราใช้ได้เลย นี่มันเอาไว้ตีนะเนี่ย ฟาด <laughs> อืม ตะไอ้กูจะพูดตะเกียงอะไอ้ ไอ้นี่ใช้ยังไงอะ ไว้ปลาหรือเอาไว้สะท้อนแสงหรือ หรือเอาไว้ติดอะไรปะ มันเป็นเหมือนตะเกียงแฮะเนี่ย จุดไฟก็ไม่ได้ คือนางมาปุ๊บซ่อน กูเพื่อน เกม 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 เออนางมานางมา บะพูดทำให้งานขาดคำถ้านางมาเรากดซ่อนตรงนี้ได้เลยแม่ นางไม่เดินมาตรงนี้เด้ออืม เฮ้ย มันได้กลิ่นเลือดแน่เลย มันได้กลิ่นเลือดแน่เลยไม่จริงไอ้น่ารัก <laughs> ไอ้ท่าเดินไม่น่ารักเดิน เออ มันจะเดินอยู่แต่ไหนว่าอะไรไม่ได้ มันได้กลิ่นเลือดได้เลยดูจากท่าทางเนี่ย ถ้านางมาทางนั้นผมก็จะ ออกทางนี้ อืม อืม เออตอนนางอะนางได้กลิ่นเลือด หยิบไอเทมนู่นไหนตัวตัวไอใช่ปะ แต่ค้อนดูค้อนดูอยู่นี่ โอเค มานี่มานี่ ไม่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 ตี ตีดีกว่า อันตรายเกิน ไอ้นางเห็นก่อน จะจดซ่องด้วยหน่อย นางเห็นก่อน แต่นางได้กลิ่นเลือดแล้วอะ มีแต่ทางเดียวอะ ฮะ ทำไมขาแล้วขาสองข้างเลย What? ไม่มีอะไรจะเสีย กูขอฟาดหน่อยเถอะ มา เออ ทำไมวะ คือนะ ตอนนั้นกระโดดคือเราอยากอยู่ใกล้ใช่ไหม ทำไมตอนแรกๆกูทำได้วะ หรือว่า ยังไงวะ อืม เกมนี้มันเล่นยังไงและทำยังไง หรือว่าขวานมันเป็น อันนี้กูอะ ขวานกูว่ากูว่าขวานเป็นอาวุธที่ทรงเขาทรงพลังที่สุดในเกมโซเคียวแล้ว เพราะว่าผมฟาดฟาดลูเมียไม่ไม่ไอเนี่ยนะแบบไม่ไม่มีไม่มีพลาดเหมือนกับไอ้ค้อนอะค้อนน่าจะตีสั้น ค้อนมันสั้นอะ ไอ้แต่นี่อันนี้ก็ยาวนะ ฟาด <laughs> เออนี่ยาวดีเอาเอานี่ดีกว่าไหม ไม่รู้สิ โดนสดอย่างเดียว นี่แต่สงสัยว่า ไอ้นั่นเอาไว้ทำอะไรน้ำอ่ะ อันนี้ยัน หรือว่า หรือว่าโอ้ผมคิดนะหรือว่าเรา อืมเราควรรีบจะ อืม อันที่ตะเกียงนี้ทำไม่ได้ ใน trailer มันจุดไฟตรงนี้ได้ด้วย มันจุดไฟในหมู่บ้านได้ ให้ลุงเรียมันแบบเดินช้า แต่ไม่รู้ว่าทำยังไง เอาอันนี้มาจุดก็ไม่ใช่ อืม ก็ไม่ใช่ โยนแมง โยนทุกอย่างได้แต่อย่าโยนขวานพอ เอ๊ะแล้วมันจะจมไหมไอ้ไม้เนี่ย เอออึ๊บ อึ๊บอึ๊บ จม มันเอาไว้ทำอะไรตรงนั้น ตัวอาวุธพวกนี้เอาไว้ปาใส่วะปาใส่ลูเมียเว้ย เชื่อไหม ปาจะปาแตกอ่ะ หรือมันเอาไว้ ทำอันนี้ อันนี้เอาไว้ทำอะไร หรือว่า ผมมีไอเดีย ไม่ไม่กูจะยก แล้วทำไมเราไม่เอาไอ้นั่นมาวะไอเนี่ยไอตรงเนี้ย เออ อืม เพราะว่าถ้าเราเสียขวานไปมันดู ไร้ อัจฉริยภาพนิดนึงเนี่ย ได้ละ ไอของเนี่ยใช้กับ ไอ้นั่นอะไอของมาริสาแต่สงสัยว่ามันใช้กับไอสีทองได้ไหม ไม่ได้อะ มันใช้กับอะไรได้ใช้กับของมาริสาอย่างเดียวอะ ลูกเมียจะมาละ เออขวาน จามเอาอันนี้ เผา นอนเลย คือนางเดินอยู่ทางข้างนอกอะ ปอกแป๊ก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  อืมถ้าท่านผู้ชม มีความคิดเห็นหรือจะช่วยผมยังไงก็คอมเมนต์ได้ไม่ว่านะฮะ เออสมองผมจะแบบ งงแงงงงแงงนิดนึงอะ อืมถ้าผมผมตารอบนี้ผมผมเลิกอะ อืม คือคือน่าจะบังคับตายมั้งอันนี้คือความเข้าใจผมนะ อืม น่าจะบังคับตายแหละ ขอนะ ปอกปักปอกปัก อืม ขอเหอะขอหน่อยเหอะ แล้วก็ซ่อน <laughs> นะนางก็ยังอยู่ นอนลูเมีย แล้วนางก็เดินวน เดินแล้วก็เดินออกไป ไม่ออกด้วย นางสัมผัสได้ถึงผมอะ อ่ะเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่าอาวุธของมาริสาแม่ง ไม่ยังไง ใช้ยากไหมก็ไม่ยาก นางลูเมียอยู่อยู่ฝั่งซ้าย เฮ้ยฝั่งขวา ถ้านางอยู่ฝั่งขวาแล้วก็เดินเข้ามาในบ้านหลังเนี้ย เสร็จปุ๊บแล้วก็นี่น่ะเนี่ยใช้ได้ง่ายๆ เดินมา เจอลูเมียปุ๊บฟาดเลยกดกดใช้เลย แต่ลูเมียมันมีเกาะอะ แล้วมือเราจะขาดเว้ยมันระเบิดอ่ะ นางอยู่ฝั่งเนี้ยเนี่ย เนี่ย ใช้ยากมาก ฮึด นางเข้ามา อะ นางไม่เห็นอะ เนี่ยนางมันมีไอเนี่ยปลอกป้องกันอะ ฮึบอึบ เฮ้ย ฮึดแอด คือมาริอาวุธของมาริสามันใช้ยากมากคือมันมีกรอบป้องกันแล้วเราทำอะไรไม่ได้เลย ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเออมันมะมันมากเลยแบบมันมือมาก อืม มันมือมากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ส่วนที่ใครอยากเล่นก็เรามีลิงก์ โหลดเกมอยู่ด้านล่างแล้วก็อย่าลืมฮะอย่าลืมบริจาคเขาด้วยนะบริจาคเงินให้เขาทำเกมต่อไปคือเหมือนเขาจะบอกว่า ถ้าอยากทำเกมให้เสร็จถ้าอยากอยากให้เขาทำเกมให้เสร็จเนี่ย เออให้บริจาคเขาซึ่งผมก็ ผมไม่มีเงินบริจาค <laughs> เอ่อ ซึ่งเกมดีมากเดี๋ยวผมจะเติมเอเดี๋ยวผมก็จะ บริจาคเขา เออเหรียญเดียวพอเหรียญเดียวนี่ก็แพงนะประมาณสามสิบบาทอะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้จะใช้มันมือเนี่ย